เธอเหมือนจะอ้อนวอน จะไกลขึ้นมาละมันอยากรู้นะเปลี่ยนฉันไปจากเดิมโอ้ จะเป็นเพียงแววตาของเธอทั้งคู่ใช้มาสะกดหรือเปล่า อาจเป็นดาวดวงใดใช้เธอมาหลอกเล่นคงเป็นไปไม่ได้ ออกจะงงคงเป็นเพราะเธอทำสับสนโอ้ยเดียวอยากรักเดียวอยากลืมโอ้ยโอ้ย ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะเธอ เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอนหัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้ง เธอทำให้ฉันหลง ใจอ่อนนอนถอยมอนทุกคืน จะทนได้นั้นสักเท่าไรหากคิดถึง โอ้ยโอ้ยขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรนะ ตาตาม100ไหนเนี่ย101นายร้องเพราะมากแต่เกินเวลา1 นาทีไป20 วิดันถึง20